สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ การประชุมวุฒิสภาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประธานวุฒิสภานายพรเพชรวิชิตชลชัยทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม ก่อนเข้าสู่วาระประธานได้แจ้งให้ที่ประชุมกรณีกระแสข่าวการลาประชุมของสมาชิกวุฒิสภา ระหว่างการประชุมวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนการประชุมวุฒิสภาขอชี้แจงในสามประเด็นประกอบด้วยการลาประชุมของสมาชิกวุฒิสภาตามรายงานการลาประชุมซึ่งมีเหตุแก่การลาสามประเภทคือการไปราชการต่างประเทศของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งในฐานะประธานรัฐสภาขณะนั้นมอบหมายให้สมาชิกวุฒิสภาสองคนเดินทางเข้าร่วมประชุมณสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นการประชุมที่เกี่ยวข้องกับการ เอ ไอ พี เอ ส่วนการลากิจของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำเหล่าทัพหกคนเนื่องจากติดราชการสำคัญประกอบกับการประชุมให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีที่มีเพียงวาระเดียวและผู้นำเหล่าทัพได้พิจารณาแจ้งว่ายังอยู่ในราชการจึงไม่ประสงค์เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ส่วนการลากิจของสมาชิกวุฒิสภาคนอื่นๆมีเก้าคนส่วนใหญ่เป็นภารกิจที่ไม่ทราบวันประชุมมาก่อนและยังอยู่ต่างประเทศเนื่องจากมีภารกิจที่นัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้วการลาป่วยมีสมาชิกแจ้งลาป่วยสิบหกคนดังนั้นการลาของสมาชิกวุฒิสภาจึงรวมกันทั้งหมดสามสิบสามคน กรณีการลงมติซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาไม่ลงมติสี่สิบสามคนเป็นสมาชิกที่แจ้งลาสามสิบสามคน จึงแสดงว่ามีสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมแต่ไม่ลงมติสิบคน ส่วนกรณีที่เลขาธิการวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาได้แจ้งว่ามีบุคคลเข้าไปคุกคามและละเมิดความเป็นส่วนตัวของสมาชิกวุฒิสภาและครอบครัวเช่นเข้าไปตรวจสอบสถานที่อยู่อาศัยสถานที่ทำธุรกิจของบุคคลโดยใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมและมีการข่มขู่ให้เกิดความกลัวในฐานะประธานวุฒิสภาเห็นว่ามีหน้าที่ต้องคุ้มครองดูแลสมาชิกให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินทั้งของตัวเองและครอบครัวจึงได้ขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในการช่วยดูแลสมาชิกซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีและยิ่งหวังว่าผู้ที่กระทำการลักษณะคุกคามหรือแทรกแซงเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำเพื่อไม่ให้มีความผิดทางอาญาในอนาคต ส่วนที่มีข่าวว่าจะมีการยื่นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง พิจารณาแล้วเห็นว่าสมาชิกวุฒิสภาไม่สมควรจะแสดงความคิดเห็นตอบโต้การดำเนินการเรื่องดังกล่าวเมื่อเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแล้วเราจึงพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างผู้มีวุฒิภาวะกลั่นกรองกฎหมายที่นำเสนอเราไม่ควรโต้แย้งทางความคิดถึงโต้ตอบผู้ที่อยู่ในสภาวะไม่พอใจทางการเมืองแล้วเสนอกฎหมายนี้ดังนั้นเมื่อกฎหมายถูกเสนอเข้ามาแล้วค่อยพิจารณาด้วยความรอบคอบเพื่อให้การแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เป็นไปด้วยความถูกต้องตามหลักการ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ